สวัสดีครับผม เดินหาจนเจอครับในป่า ก็ข้างทางยี่หรอก เหมือนเดิม <laughs> เห็นเอาน้ำหวานจากดอกทองอุไรเนาะบินเข้าป่ามาก็เลยเดินหา มั่วๆก็ไม่มั่วหรอกเห็นตัวบินมาแหละ หลังดูกันครับผม เป็นป่าหนาทึบเลยครับเขตนี้ โอ้โหย้อนแสงจังเลยนู่นครับผมผึ้ง พอดีมีเพื่อนอยากเห็นวิธีทำครบรังไข่นะครับผม ผมจะเอาสามแผ่น เดี๋ยวมาเผื่อ สามเป็นหก ผมจะสามแผ่นแล้วเรามาแบ่งครึ่งครับผมแบ่งให้เป็นสามส่วนแบ่งให้เป็นสามส่วน นี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่ ก็เป็นสามส่วนเราต้องปาดตรงตรงนี้ ได้สามส่วนแล้วมาประกบกันครับผม กันมันจะเข้าร่องสามส่วนพอดีเลย มันจะพอดีกันเลยครับผมสามเราแบ่งได้สามส่วนแล้ว ก็บีบให้แน่นครับผม บีบให้แน่นเสร็จแล้วก็ทุบสักหน่อยครับผมทุบมันจะได้เข้าอย่างนี้ทุบ เดี๋ยวทุบก่อนครับผม เออเดี๋ยวปาดตรงนี้ก่อน นี่ก่อนนี่เราเราก็เถก่อนครับผม เถกันนะ บางๆอย่าให้ขาดนะครับงัดขึ้นครับผม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับผม เอาเผื่อไว้จุดเผื่อไว้จุด ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวจะจุดติดลำบากครับผม ต้องแบบนี้ด้วย ต้องให้ติดอย่างนี้ด้วยครับผม จะได้จุดจุดติดง่ายๆนี่ทำแบบนี้ไว้ก่อนครับผม แล้วก็มัดเลยครับผมทุบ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 แล้วก็มัดเหมือนครบธรรมดานะครับผม ก็เป็นสิทธิพิธีแล้วครับผมตรงนี้ก็ปล่อยไว้จุดครับผมจุดไว้จุดจะได้จุดติดง่ายๆครับต้องทำแบบนี้เพิ่งคุยไว้ครับผม ไปจุดครบกันก่อนครับผมนี่ที่แถไว้ แถไว้ให้เป็น แบบนี้เนาะ จะจุดง่ายครับผมจะจุดติดง่าย ต้องจุดให้ติดก่อนครับผม จุดแล้วปล่อยให้ติดดีๆครับผมค่อยปีน จุดให้ติดดีๆนะ แล้วรอให้ติดเต็มหน้าก่อนนะครับผมค่อยปีนก็ขึ้นมาถึงรังแล้วครับผมขึ้นมาถึงรังละ โอ้โหหัวน้ำติดตาสวยนี่ครับผมครบรังไข่ ใช้ได้ครับผมครบรังไข่ ใช้ได้ใช้ได้ แก้ขัดได้ครับผม มองไม่เห็นเลยแดดแดดแดง เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนเด้อ คอแห้ง ป้องกันไว้ครับผม ถึงผึ้งไม่เล่นผึ้งใจดีเราก็ต้องป้องกันครับผม